สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง zeeu channel นะคะ ซึ่งวันนี้ มาดูอัปเดตของซากุระค่ะ ซึ่ง มันอัปเดตเยอะมากเลยนะคะทุกคน อย่างแรกก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมาดูเสื้อผ้ากันก่อนนะทุกคน อัปเดตทั้ง สถานที่ เครื่องแต่งกายแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์นะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นชุดที่มันอัปเดตมาทั้งหมดนะ ส่วนทรงผมก็จะมีทั้งหมด2ทรงนะคะ ที่อัปเดตมาของผู้หญิงก็จะมีทั้งหมด2ทรงส่วนของอันนี้ก็จะผู้ชายก็จะมี3ทรงนะ เดี๋ยวค่ะทุกคนส่วนผู้ชายก็จะมีกี่ชุดนะเดี๋ยวดูก่อนนะ ก็จะมีประมาณ2ชุดนะคะคน นี่เท่นะคน เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะไป ดูสถานที่กันค่ะคน นี่นะคะทุกคนแล้วก็จะมีภาพ เกมนะคะที่สวยขึ้นแล้วก็ความสมจริงขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านปกตินะคะคนก็จะเป็นร้านที่เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลย เราจะใช้พรมในการเข้านะคะ อันนี้ก็แล้วก็มีที่นี่ใช่ไหม พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนแต่ว่าพูดไปเถอะค่ะ นี่ โอ๊ยกดไม่ได้ สู้ชีวิตมาก นี่ ก็จะเป็นภายในร้านนะคะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปที่เฟอร์นิเจอร์เลยค่ะ อย่างแรกให้คนกดไปที่เมนูใช่ไหม edit ไปที่ edit item เฟอร์นิเจอร์นะคะ ถ้าทุกคนอ่านไม่เป็นก็อันที่2เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลย ก็จะมีประมาณ 6 ชิ้นนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นอันนี้เลย อันที่2 อันที่3 อันที่4 อันที่4ตรงไหนว่า อันที่5ก็จะเป็นหวีนะคะ อันที่6ก็จะเป็นไดร์เป่าผมค่ะ นี่ก็จะมีกระเป๋าประมาณ3ไซส์ที่มันอัปเดตมาแล้วก็ เครื่องอุปกรณ์เสริมสวยอีก3อันค่ะ เดี๋ยวไปดูสถานที่ต่อไปกันเลย นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ลานพักนะคะ จะมีทั้งหมด 2ที่เนาะคนอีกที่หนึ่งก็ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวก็อยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็มีแคมป์ให้เราแคมป์ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนมาสำรวจกันเนาะ ตรงนี้ก็จะมีแค่อะไรบาบาบามีค่ะทุกคน บาบาบาเลย นี่เนาะคนมันก็ธรรมดามันธรรมดามากเลยอะ นั่นแหละแล้วก็มีที่เปลี่ยนชุด นะคะที่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนกลับดีกว่า โอเคนะคะ นี่ทุกคนก็สามารถมาบอกตรงนี้ได้ ต่อไปก็จะเป็นร้านเสริมสวยนะคะก็จะเป็นร้าน beauty salon นะคะ นี่เนาะทุกคน beauty salon ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตัดผมแล้วก็ที่สระผมนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย นะคะ อะไรอีกเอ่ยที่เขายังไม่ได้พาไป น่าจะไม่มีแล้วเนาะ หรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วตลาดก็ไม่มีเขาลองไปแล้วนะคะคนแต่ว่าไม่ได้อัดมาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ